สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปู่สังขะ มาแล้วท่านผู้ชมคลิปนี้มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลลาวพัฒนา ปู่สังขะกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินหนูน้อยขอฝากทางช่องก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มน้ำโมนะคะเนาะ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะ คลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาปู่เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมของปู่สังขะ ปู่สังขะ หลุดเด้อค่ะเด้อ เหล็กเด่นเหล็กวิน หลุดท่านผู้ชม ต้นเดือนกับท้ายเดือนท่านผู้ชม ระมัดระวังสำหรับแนวทาง ปู่ท่านผู้ชม ต้นเดือนกับท้ายเดือน หลุดแล้วท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาต้นเดือน งวดนี้ แนวทางปู่สิกลับเข้ามาเดินต่อบอท่านผู้ชม เลขเด่นเด้อค่ะเด้อเลขเด่นปู่เดินดีมากๆเลยนะคะ เดือนหนึ่งสิหลุดอยู่ สองหอดสามงวดเท่านั้นท่านผู้ชมแต่ว่าบางเดือนกับบรุจักงวดกับเมเด้อค่ะเด้อ อาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลเนาะค่ะเนาะ เลขวิน งวดนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านผู้ชม เบิ่งเลขวินปูท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเลขเลี่ยง มาแค่หาโตโอกาส งวดนี้ เบิ่นเด้อท่านผู้ชมสำหรับแนวทางปูสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อถ้าเลขปูมาบ่ครบหกโตท่านผู้ชมโอกาสเบิ่น มีแน่นอนท่านผู้ชม งวดวังหนึ่งหันเบิ่นซีซีงวดนี้ อาจจะเบิ่น อีกก็ได้เด้ท่านผู้ชม เลขพี่น้องบ่ท่านผู้ชมเลขปูมาแบบนี้ ต่อมาเลขเด่น เด่น เด่นงวดนี้ได้เด่นสาม สี่ ห้า ต่อมาจับคู่ จับคู่ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสามท่านผู้ชมถ้าเลขปูหมองนี่หลุดสามสามสามสี่สามห้าสิหลุดเป็นสามห้าเด้ท่านผู้ชม ระวังเด้อท่านผู้ชมหมองนี่หนูหน่อยเคยบอกอยู่ ถ้าหลุดจากสามสามสิเป็นสามห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง และห้าสามนะคะ ชุดสามตัวนะคะมีสาม ห้าสี่ สามห้า สาม สาม ห้าห้า สี่ สองสาม อ่ะท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแนวทาง ลาวพัฒนาปูท่านผู้ชม เด่นสามสี่ห้านะคะ งวดนี้ปูบอเน้นเจาะมาเด้อท่านผู้ชมทางเลขของปูกะสิเน้นมองนี่ท่านผู้ชมสามสาม ทางเลขปูเป็น ติดเบิ้ลดิท่านผู้ชมติดเบิ้ล เลขปูถ้ามองนี้ มันหลุดจากสามสามมันจะเป็นสามห้าเด้อท่านผู้ชม ถ้าหลุดสามสามจะเป็นสามห้านะคะ เบิ้ลบ่ท่านผู้ชมเลขปู บ่เบิ้ลหน้ากับเบิ้ลหลัง หรือเบิ้ลกลางท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้หนูน้อยได้ว่างร่วมเลขเด่นหาสูตรหนูน้อยเนาะท่านผู้ชมส่วนกับของปู สามสี่ สามสี่หามีหมดท่านผู้ชม สามสี่ห้าท่านผู้ชมหนูน้อยลืมบอก คลิปร่วมเลขเด่นหาสูตร สูตรเลขไม่มาด้วยกันเนี่ยท่านผู้ชมสูตรเลขว่ามาน้ำกัน งวดใดที่ได้หากับศูนย์ท่านผู้ชม หากับศูนย์นี่ ติดมาแถบสูงวดที่ท่านผู้ชมงวดนี้ ระวังหากับศูนย์ติดมาเด้อค่ะเด้อถ้าหากับศูนย์บ่ติดมา มันสิเป็นเลขสองมาแทนไหม งวดนี้ท่านผู้ชม เล่งไปที่เลขหาแน่เด้อค่ะเด้อ ห้าสาม ห้าสี่ท่านผู้ชมสองสูตรนี้ มันอาจสิจับกันได้ท่านผู้ชม งวดนี้ ห้าสามห้าสี่น้ำเนียเด้อค่ะเด้อ ห้าสามห้าสี่นี่แหละท่านผู้ชม งวดนี้หนูน้อยชนกับปูมีสามสี่หามีหมด สูตรเด่นเดินดีชนกับปูสี่กับหา มันก็น่าลุ้นอยู่ดิท่านผู้ชมสี่กับหางวดนี้ เพราะว่ามันชนกับของปู ถ้าของปูเดินต่อเนาะค่ะเนาะสี่กับหา เลขเด่นสี่กับหา สามสี่หาท่านผู้ชมเด่นทุกโต สามสี่ห้า เลขสิออกพี่น้องบ่ท่านผู้ชมสามสี่สามห้า สามสี่สามห้าสี่ห้าบ่ท่านผู้ชม อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อไว้เทียบใส่กันเบิ่งกับเซียนท่านอื่นท่านผู้ชมตอนนี้หนูน้อยเพิ่งกะลงของปูกับของหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ ยังเหลืออีกอยู่หลายท่านอยู่ท่านผู้ชมเอาไว้ถ้าเทียบใส่กันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ